เปิดมาก็ตามอาการที่พี่แจ้งนะครับ เครื่องก็โหลดปกตินะครับ แต่หน้าจอเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวผม test ซ่อมให้เลยค่าใช้จ่ายตามที่แจ้งนะครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ครับพี่ก็เบื้องต้นก็ตอนนี้ก็โอเคนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอนะครับ ก็รื้อจอออกมาหมดเลยนะนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงปลายปีนะ งานงานเร่งงานรีบนะครับ ผมมีงานที่ต้อง สรุปหลายเครื่องเลย ไม่ค่อยได้ให้ดูรายละเอียดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้เราดูเบื้องต้นก่อน อันนี้กลับหัวอยู่นะครับ โหลดปกตินะครับ เอ่อดูคร่าวๆตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ประกอบแล้วก็ test ยาว test หนัก แล้วก็เดี๋ยว สรุปให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวสรุปเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับ ครับพี่ประกอบสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ test test ครั้งแรกนะครับ เปิดปุ๊บ เครื่องโหลดหน้าจอปกติดีเลยนะนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ test ไปนะครับ อยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะ นะครับ preset user นะตอนนี้ preset user นะครับ สังเกตตรงนี้ อ่าโอเคเป็น user preset user นะครับ แล้วก็โหมดนะครับ ฮอ นะครับ อ่าโอเค กดครั้งแรกอ่าสวิตช์อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ใช้งาน